ครับวันนี้ก็ มา ดูผลงานนะครับ หุ่นไล่กาในนาข้าวก็คือใช้ ใช้เหยี่ยวเหยี่ยวที่เป็นว่าวนะครับ ไว้ไล่ ก็จะถึงตรงนู้นเลยนะครับ นั่นหนึ่งตัว สองตัว ก็มาตรงนี้
สองสาม
ก็ถือว่าได้ผลนะครับ นกจะเกาะบนต้นไม้นะครับ ไม่กล้าเข้ามา ถ้ามันมีลมมีว่าวนะฮะมีตัว
สามสี่ห้าปีนู่น
มีตัวเหยี่ยวอย่างนี้นะฮะก็ ต้องใช้ลำโพงเปิดเสียงให้มันมี ความสมจริงสมจังด้วยนะครับ ก็จะใช้ลำโพงตัวนี้ นะ เปิด เปิดให้มัน ให้นกมันกลัวนะครับ